เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกรมป่าไม้และกรมที่ดินลงพื้นที่ตรวจสอบการขึ้นทะเบียนที่ดินเป็นสวนป่าของโฉนดที่ดินเลขที่ 8463 ในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั้นได้รับการร้องเรียนจากอดีตข้าราชการระดับสูงในพื้นที่ว่ามีขบวนการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบทับที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายเพื่อขอขึ้นทะเบียนสวนป่าและตัดไม้สักส่งขายนักวิชาการแผนที่ภาพถ่ายชำนาญการพิเศษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบอกว่า เอกสารสิทธิ์อ้างการครอบครองพื้นที่แห่งนี้ออกเมื่อวันที่ 16 มกราคม ปี 2552 โดยวิธีการเดินสำรวจ ก่อนถูกนำมาใช้เป็นหลักฐานการขอขึ้นทะเบียนสวนป่าเนื้อที่ 1 ไร่เศษ จากนั้นได้มีการตัดไม้สักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปีจำนวน 11 ต้น ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าที่ดินแห่งนี้อยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายทั้งแปลง
ขึ้นทะเบียนนี้เมื่อวันที่ 6 สิงหา ปี 2555 และพอวันที่ 22 สิงหาปีเดียวกัน ก็มีการแจ้งตัด ภายในเดือนเดียวกัน ก็ใช่มีเจตนาที่จะนำไม้สักรวม 11 ต้นนะครับ ซึ่งเป็นไม้สักทองนะครับ ซึ่ง เราดูจากภาพถ่ายพิสูจน์จากภาพถ่ายทางอากาศปรากฏว่าก็ เป็นไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากการปลูกนะครับ อายุมากกว่า 50 ปีนะครับ
ส่วนอีกจุดคือพื้นที่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ยวมฝั่งซ้ายจำนวน 5 ไร่เศษในตำบลเมืองปอนอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กลายสภาพเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้าน หลังเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่าก่อนหน้านี้มีผู้ครอบครองอ้างเอกสารสิทธิ์นส.3 กจำนวน 14 แปลงรวมเนื้อที่ 391 ไร่เศษขอขึ้นทะเบียนสวนป่าเพื่อทำการตัดไม้สักในพื้นที่ นี่เป็นสภาพของไม้สักที่ถูกกาและยืนต้นตายนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นตั้งข้อสังเกตไว้ 2 ประเด็นค่ะประเด็นแรกก็คือลำเลียงเพื่อส่งขายอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือแผ้วถางป่าเพื่อทำการเกษตรในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าได้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษแล้วเนื่องจากพบว่ามีการปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์นส.3 กเพื่อขอขึ้นทะเบียนสวนป่าลอบตัดไม้สัก เมื่อตรวจสอบลึกลงไปกลับพบว่าเอกสารสิทธิ์ทั้งหมดไม่มีในสารระบบของสำนักงานที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ในอดีตในปี 2537 เนี่ยนายวิสุทธ์ได้นำเอาน.3 กจำนวน 12 ใบ บวกกับ 1 ใน 40 แปลงที่ในคดีเก่านะฮะแล้วก็เพิ่มอีก 1 แปลง รวมเป็น 14 แปลงได้มาขึ้นทะเบียนสวนป่า ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ เพื่อที่จะมาทำการตัดไม้ในพื้นที่ ซึ่งเราเห็นว่าคดีนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เลยรับเป็นเรื่องนี้มาเป็นคดีพิเศษที่จะดำเนินการกับนายวิสุทธ์ต่อไปนะครับ
พฤติการการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบเพื่อนำไปขึ้นทะเบียนสวนป่า เป็นใบเบิกทางในการตัดไม้สักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติส่งขายให้กับลูกค้านี้ นายเฉลิมชาติมณีสุธรรมอดีตนักวิชาการชำนาญการพิเศษกรมป่าไม้บอกกับทีมล่าความจริง ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนถือเป็นขุมทรัพย์ไม้สักที่ขบวนการมอดไม้ต้องการเนื่องจากพื้นที่กว่า 80% เป็นป่าสัก นี่จึงเป็นช่องทางให้ผู้ที่ต้องการครอบครองจับมือกับเจ้าหน้าที่รัฐออกเอกสารสิทธิ์นส.3 นส.3 กและโฉนดโดยมิชอบเพื่อเตรียมขอขึ้นทะเบียนสวนป่าให้สามารถตัดไม้สักในพื้นที่ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งถือเป็นการชุบไม้จากผิดให้เป็นชอบ ขั้นตอนของการกระทำความผิดจะมีเจ้าหน้าที่ในกรมที่ดินชี้พื้นที่ ก่อนมีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ทำหน้าที่ชี้แนวเขตพร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงนามรับรองว่าพื้นที่นั้นไม่อยู่ในเขตพื้นที่ป่าทุกประเภท แต่ตามกฎหมายแล้วหากมีการออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ป่าย่อมต้องถือว่าเป็นการออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบ
ผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนที่จะนำที่ดินเนี่ยมาออกเป็นเอกสารสิทธิ์ทางที่ดินในโฉนดที่ดินเนี่ยนะฮะจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการ3ฝ่ายก่อนนะฮะถ้าอยู่ใกล้เขตป่าไม้นะฮะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ ก็จะต้องแต่งตั้งเจ้าพนักงานที่ดินในจังหวัดนั้นนะครับเจ้าพนักงานป่าไม้ในจังหวัดนั้นและปลัดอำเภอในจังหวัดนั้นคือ3ฝ่ายปกครองที่ดินนะฮะป่าไม้มาร่วมกันเพื่อจะรับรองแนวเขตตรงนั้นว่าสามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้หรือไม่ นะฮะแต่ถ้าเป็นกระบวนการที่ร่วมกันโดยไม่ชอบ เมื่อออกมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งนั้นถ้าหากว่าใครที่ได้เอกสารสิทธิ์ตรงนี้มาเนี่ยแล้วก็ถ้าทำโดยไม่ชอบเนี่ยเขาก็สามารถที่จะได้ทั้งต้นไม้ นะครับ มาขึ้นทะเบียนที่ดินเป็นสวนป่าเพื่อการค้า แล้วก็ได้ทั้งที่ดิน
เมื่อชุบไม้จากผิดให้เป็นชอบแล้วโดยใช้ใบอนุญาตตัดไม้ในสวนป่าเป็นใบเบิกทางสู่ปลายทางนั่นก็คือลูกค้าที่รับซื้อนั่นเอง ธวัชชัยพิชิตรณชัยถ่ายภาพชนทิชารอดกันภัยทีมล่าความจริงพิกัดข่าวนาว26รายงาน